ประกาศิตราชามังกร บทที่ 5678 การทดสอบชีวิตและความตาย เสียงเชียร์ภายในห้องโถงหลักของนิกายสวรรค์ยามาเงียบลงอย่างกระทันหันราวกับถูกมือยักษ์ที่มองไม่เห็นจับเอาไว้ ผู้กลืนวิญญาณลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆเขาไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเกินจริงเขาเพียงแต่ยืนอยู่ตรงนั้นและศูนย์กลางของโลกทั้งใบก็ดูเหมือนจะขยับเข้าหาเขา รัศมีแห่งความกดดันที่แผ่ออกมาจากชายร่างใหญ่คนนี้ช่างน่ากลัวอยู่แล้วแต่เมื่อเทียบกับผู้กลืนวิญญาณในขณะนี้มันก็เหมือนกับหิ่งห้อยเมื่อเทียบกับดวงจันทร์ที่สว่างไสวหรือลำธารเมื่อเทียบกับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ บูม นอกห้องโถงหลักท้องฟ้าที่เคยมืดครึ้มจากพลังปีศาจก็มืดลงอย่างสมบูรณ์ เมฆหอนาสีดำคล้ำรวมตัวกันอย่างบ้าคลั่งปั่นป่วนและหมุนวนไม่ใช่กระพริบเหมือนฟ้าแลบแต่เผยให้เห็นใบหน้าที่บิดเบี้ยวคร่ำครวญนับไม่ถ้วนของวิญญาณอาฆาตและส่งเสียงกรีดร้องอันเจ็บปวด ลมหนาวที่พัดแรงและน่ากลัวพัดเข้ามาในห้องโถงทรุดโทรมทำให้เสื้อผ้าของผู้คนปลิวไสวและแม้แต่กระดูกก็รู้สึกเหมือนจะแข็งตาย พื้นที่รอบตัวผู้กลืนวิญญาณเริ่มบิดเบี้ยวและพร่ามัวเขาเหมือนกำลังยืนอยู่ในดินแดนปีศาจอิสระอีกแห่งหนึ่งซ้อนทับกับความเป็นจริงทว่ากลับไม่เข้าที่เข้าทาง ออร่าแห่งความชั่วร้ายและพลังปีศาจที่สะสมมานานนับพันปีและก่อตัวจากการสังหารชีวิตนับไม่ถ้วนพุ่งทะยานเหมือนคลื่นสึนามิที่จับต้องได้คลื่นแล้วคลื่นเล่าโจมตีการป้องกันทางจิตของทุกคน ตุบตุบ ศิษย์บางคนที่อ่อนแอที่สุดของนิกายสวรรค์ยมราชไม่สามารถแม้แต่จะกรีดร้องออกมาได้ก่อนที่ดวงตาจะเบิกกว้างจิตใจจะพังทลายและหมดสติไปภายใต้แรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวที่ไม่อาจบรรยายได้บางคนถึงกับเสียเลือดไหลออกจากรูทั้งเจ็ดและใกล้จะตาย แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงพลังอย่างหอยานหนานเทียนเซียนสวรรค์ขั้น3ก็ยังรู้สึกราวกับภูเขาสูงตระหง่านกดทับลงบนไหล่กระดูกของเขาสั่นไหวภายใต้แรงกดดันมหาศาลเขาต้องใช้พลังปีศาจทั้งหมดเพื่อยืนหยัดอย่างยากลำบากใบหน้าของเขาซีดเผือดราวกับกระดาษ หลิวเสโว่ครางออกมาอย่างแผ่วเบาใบหน้าของเธอที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาเล็กน้อยจากชัยชนะของเฉินผิงกลับกลายเป็นสีเลือดอีกครั้งร่างกายอันบอบบางของเธอสั่นเล็กน้อยเธอสามารถทรงตัวได้ด้วยการพิงดาบยาวในมือ เธอรู้สึกว่าจิตวิญญาณของเธอสั่นไหวมันเป็นความกลัวโดยสัญชาตญาณที่เกิดจากความแตกต่างโดยสิ้นเชิงในระดับการดำรงอยู่ของพวกเขา ห้องโถงหลักทั้งหมดไม่สิประตูภูเขาของนิกายสวรรค์ยามาทั้งหมดสั่นสะเทือนภายใต้พลังปีศาจนี้ราวกับว่ามันจะพังทลายลงอย่างสมบูรณ์และกลายเป็นฝุ่นได้ทุกเมื่อ เฉินผิงเท่านั้นเขาเป็นคนแรกที่ต้องแบกรับภาระและแรงกดดันจากการลอกเจตนาของผู้กลืนวิญญาณ พื้นดินใต้เท้าของเขาแตกร้าวทีละนิ้วกระจายออกไปเหมือนใยแมงมุมและเลือดที่เพิ่งหยุดไหลจากมุมปากของเขาก็เริ่มไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้อีกครั้ง แต่เขายังคงยืนสูงตระหง่านเหมือนหอกที่ไม่ยอมแพ้และอย่างรากลึกลงในจุดเดิม ดาบสังหารมังกรในมือของเขาส่งเสียงคำรามแหลมสูงแต่เศร้าโศกเหมือนมังกรแสงของมันสั่นไหวราวกับว่ามันกำลังต่อสู้อย่างไม่ลดละกับกองกำลังชั่วร้ายและใจร้ายที่สุดในโลก ดวงตาของเฉินผิงยังคงเฉียบคมจดจ่อยิ่งกว่าเดิมเขารู้ดีว่าบททดสอบความเป็นความตายที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้น การต่อสู้ที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นเพียงอาหารเรียกน้ำย่อยเมื่อเผชิญหน้ากับปีศาจร้ายผู้ชั่วร้ายที่น่าเกรงขามมานานหมื่นปีแม้กระทั่งทำลายประตูสวรรค์ภายในคืนเดียวเขาก็ไม่มีภาพลวงตาใดๆเลย การตายด้วยมือของฉันคือเกียรติยศสูงสุดสำหรับมดอย่างคุณ ผู้กลืนวิญญาณกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่งแต่แฝงไว้ด้วยความเฉยเมยเย็นชาราวกับจะตัดสินความเป็นความตายเขาค่อยๆยกมือขวาขึ้นนิ้วกลางออกเล็กน้อยแล้วกดเบาๆลงบนเฉินผิง ไม่มีการเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ไม่มีแสงอันพร่างพราย แต่ในขณะที่ฝ่ามือของเขาฟาดลงพื้นที่ภายในรัศมี10 จางรอบๆเฉินผิงก็หยุดนิ่งทันที ไม่ใช่แค่พื้นที่เท่านั้นแต่แสงเสียงพลังจิตวิญญาณและแม้แต่เวลาภายในทั้งหมดนั้นก็ดูเหมือนจะถูกหยุดไว้โดยมือที่มองไม่เห็น สีหน้าของเฉินผิงเปลี่ยนไปอย่างมาก เขารู้สึกราวกับว่าเขาติดอยู่ในอำพันที่มีน้ำหนักนับพันล้านปอนด์ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวยากลำบากอย่างยิ่งและแม้แต่ความคิดของเขาดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ตอนที่ 5679 ทุ่มสุดตัว นี่ไม่ใช่แค่การชะลอเวลาธรรมดาแต่เป็นการผสมผสานระหว่างการจำกัดพื้นที่และการหยุดนิ่งของเวลาขั้นสูง เขาถูกขังอยู่ในกรงอันสมบูรณ์แบบนี้ ในเวลาเดียวกันมือขนาดยักษ์ที่สร้างขึ้นจากพลังงานปีศาจที่บริสุทธิ์และมืดมิดที่สุดก็ปรากฏขึ้นจากอากาศเหนือศีรษะของเฉินผิง ฝ่ามือนี้บดบังท้องฟ้าและดวงอาทิตย์เส้นสายชัดเจนราวกับหุบเหวเล็บคมกริบราวกับอาวุธศักดิ์สิทธิ์และภายในฝ่ามือดูเหมือนจะมีวิญญาณอาฆาตแค้นจำนวนนับไม่ถ้วนที่กำลังดิ้นรนและคำรามส่งพลังทำลายล้างที่กัดกร่อนและกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง ในขณะที่ฝ่ามือค่อยๆกดลงแม้กระทั่งก่อนที่มันจะลงจริงๆแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวทำให้กระดูกของเฉินผิงส่งเสียงครวญครางอย่างน่าขบขันและพลังวิญญาณที่ปกป้องเขาแกว่งไกวอย่างรุนแรงเหมือนเทียนในสายลมใกล้จะพังทลาย เฉินผิงคุณเฉินเมื่อเห็นเช่นนี้ดวงตาของหลิวเสโวและหอยาหนานเทียนเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวพวกเขาสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่บรรจุอยู่ในมือปีศาจนั้นพลังอันมหาศาลที่สามารถบดขยี้เซียนสวรรค์ชั้นยอดได้อย่างง่ายดาย หากเฉินผิงถูกถ่ายภาพเขาคงไม่มีโอกาสรอดชีวิตเลย ไปสู้กับเขาซะ ยานแนนเทียนคำรามไม่สนใจช่องว่างระหว่างเขากับผู้กลืนวิญญาณที่ไม่อาจผ่านได้อีกต่อไป เขาเผาผลาญพลังปีศาจโดยกำเนิดอย่างรุนแรงรัศมีของเขาพวยพุ่งราวกับภูเขาไฟระเบิดลวดลายปีศาจบนผิวหนังของเขาเปล่งประกายแม้แต่เม็ดเลือดก็ยังไหลซึมออกมา เขาได้สร้างตราประทับมือและคำรามออกมาว่าตราประทับทำลายโลกของยามะ ตราประทับสีดำขนาดมหึมาแผ่รัศมีแห่งความตายและการทำลายล้างอันไร้ที่สิ้นสุดรวมตัวกันอยู่เหนือศีรษะของเขาเหนือตราประทับนั้นราวกับประตูนรกเปิดออกและเหล่าภูตผีนับไม่ถ้วนกำลังคร่ำครวญ นี่คือพลังศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามขั้นสูงสุดของนิกายสวรรค์ยาลูโอและต้องใช้ราคาที่สูงมากในการใช้งานเพียงครั้งเดียวแต่ยานแนนเทียนก็ทุ่มสุดตัวแล้ว ตราประทับสีดำที่มีการเคลื่อนไหวที่ไม่อาจหยุดยั้งได้พุ่งเข้าชนมือปีศาจที่กำลังกดทับเฉินผิง อีกด้านหนึ่งหลิวเสโวยังระงับการสั่นไหวที่ระดับวิญญาณและผลักดันเทคนิคการสืบทอดประตูสวรรค์ในร่างกายของเธอไปจนถึงขีดจำกัด เธอจับดาบด้วยมือทั้งสองข้างโดยตั้งตรงไว้ระหว่างคิ้วประกายอันแน่วแน่ฉายวาบในดวงตาอันแจ่มใสของเธอ เจตนาดาบอันบริสุทธิ์กว้างใหญ่และชอบธรรมทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าพยายามที่จะสลายบรรยากาศปีศาจที่อยู่รอบๆเทคนิคดาบประตูสวรรค์การพิพากษา ด้วยเสียงร้องอันแหลมคมดาบยาวสีน้ำเงินเย็นเฉียบในมือของเธอได้กลายร่างเป็นเสาแสงอันพร่างพรายที่เจาะทะลุสวรรค์และโลก ภายในเสาแห่งแสงสว่างนี้ภาพหลอนเลือนรางของพระราชวังและศาลาสวรรค์ปรากฏขึ้นเปี่ยมไปด้วยเจตจำนงอันสูงส่งที่จะตัดสินความชั่วร้ายและชำระล้างโลกตรายามะทำลายโลกของหอยาหนานเทียนตามหลังมาอย่างแนบแน่นมันฟาดฟันไปยังฝ่ามือปีศาจที่ปกคลุมสวรรค์ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีสุดตัวของทั้งสองโซลดีเวอเรอร์ก็ไม่ได้ยกเปลือกตาทั้งสองขึ้นเลยแต่กลับเพิ่มแรงกดมือของเขาขึ้นเล็กน้อย แมลงเม่าที่พยายามเขย่าต้นไม้กำลังประเมินความแข็งแกร่งของตัวเองสูงเกินไป บูมสิ่งแรกที่ปะทะกันคือตราประทับทำลายโลกของยามะและมือปีศาจ การเผชิญหน้าดุเดือดอย่างที่คาดไว้ไม่ได้เกิดขึ้น ผนึกทำลายโลกซึ่งรวบรวมพลังปีศาจที่เผาไหม้และบ่มเพาะมาตลอดชีวิตของหอยานหนานเทียนเปรียบเสมือนน้ำแข็งและหิมะที่ปะทะกับดวงอาทิตย์ที่แผดเผาในวินาทีที่มันสัมผัสกับหัตถ์ปีศาจมันไม่สามารถแม้แต่จะก่อให้เกิดระลอกคลื่นได้ก่อนที่จะถูกกัดกร่อนสลายไปและกลืนกินโดยพลังปีศาจอันบริสุทธิ์ท่ามกลางเสียงฟู ที่ทำให้หัวใจเต้นแรง แม้แต่กฎแห่งความตายที่บรรจุอยู่ในผนึกก็ถูกบดขยี้และกลืนกินโดยมือปีศาจนั้น พับ พลังเหนือธรรมชาติที่ถูกทำลายจนหมดสิ้นหอยานหนานเทียนถูกฟ้าผ่าราวกับสายฟ้าฟาดเขาไอออกมาเป็นเลือดเต็มปากก่อนจะพุ่งถอยหลังราวกับว่าวที่สายขาดชนเข้ากับกำแพงที่อยู่ไกลออกไปอย่างแรงก่อนจะฝังตัวลึกลงไปภายในชะตากรรมที่ไม่อาจล่วงรู้ได้ ทันใดนั้นแสงดาบพิพากษาของหลิวเสโวซึ่งเต็มไปด้วยพลังงานแห่งความชอบธรรมของประตูสวรรค์ก็ได้โจมตีไปที่มือของปีศาจด้วยเช่นกัน ซาคราวนี้ในที่สุดก็ได้เสียงออกมาบ้างแล้ว แสงดาบบริสุทธิ์ปะทะกับพลังงานปีศาจชั่วร้ายอย่างรุนแรงระเบิดออกมาเป็นแสงที่พร่ามัวและพลังงานอันปั่นป่วน เทคนิคประตูสวรรค์มีผลยับยั้งพลังงานปีศาจในระดับหนึ่งทำให้โมเมนตัมลงของฝ่ามือปีศาจหยุดลงเล็กน้อยและผีที่คร่ำครวญและอาฆาตแค้นจำนวนมากในฝ่ามือก็สลายไปภายใต้แสงดาบเช่นกัน บทที่ 5680 ฟิวชั่นต้นกำเนิดแต่แค่นั้นแหละระดับการฝึกฝนของผู้กลืนวิญญาณนั้นสูงกว่าของลิวเอกมาก การยับยั้งชั่งใจนั้นดูซีดจางและไร้พลังเมื่อเผชิญกับความไม่เท่าเทียมกันของอำนาจอย่างแท้จริง การชะงักงานกินเวลาไม่ถึงลมหายใจก่อนที่แสงดาบแห่งการพิพากษาจะแตกกระจายพร้อมเสียงคำรามอันดังสนั่น ดาบยาวสีน้ำเงินเย็นเฉียบในมือของหลิวเสโวส่งเสียงร้องอันโศกเศร้าและแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ตัวนางเองก็ถูกพลังปีศาจอันน่าสะพรึงกลัวที่ย้อนกลับเข้ามาโจมตีโดยตรงและส่งเสียงกรีดร้องเมื่อเส้นลมปราณของนางรู้สึกราวกับถูกเข็มพิษนับพันแทงทะลุเลือดไหลซึมออกมาจากรูขุมขนและนางก็กลายเป็นร่างที่เปียกโชกไปด้วยเลือดล้มลงอย่างหนักหน่วงกับพื้นลมหายใจอ่อนแรงอย่างที่สุด การโจมตีอย่างสิ้นหวังของผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรอมตะสวรรค์ทั้งสองไม่สามารถชะลอมือปีศาจได้แม้แต่วินาทีเดียว มันไม่สามารถทำให้โซลดิวเรอร์เอาสิ่งต่างๆจริงจังขึ้นอีกนิดหน่อยได้ นี่คือพลังที่แท้จริงของผู้กลืนวิญญาณน่ากลัวเกินกว่าจะเชื่อ ในขณะนี้ภายในกรงเวลาและห้วงอวกาศอันเยือกแข็งเฉินผิงมองดูอย่างสิ้นหวังขณะที่หอยานหนานเทียนและหลิวเสโวได้รับบาดเจ็บสาหัสและชะตากรรมของพวกเขายังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดเพื่อช่วยเขาไว้ความโกรธและความรุนแรงที่ไม่อาจบรรยายได้เข้าครอบงำเหตุผลของเขาในทันที เขาปล่อยเสียงคำรามอย่างดุร้ายและดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดทันที พลังจิตวิญญาณภายในร่างกายของเขาหมุนเวียนอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อนแม้จะแลกมาด้วยการทำลายเส้นลมปราณของเขาก็ตาม กฎแห่งการเร่งเวลาที่เพิ่งเข้าใจใหม่ถูกผลักดันไปจนถึงขีดจำกัดพยายามที่จะฝ่าการจำกัดของพื้นที่นี้ เปิดมันสิบัสการไหลของเวลาที่อยู่รอบตัวเขาจู่ๆก็เกิดความไม่เป็นระเบียบและกรงเวลาอวกาศที่แข็งตัวก็แสดงความผันผวนที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง เมื่อคว้าสิ่งนี้ไว้ได้ในโอกาสล้านเฉินผิงก็กำดาบฆ่ามังกรไว้แน่นด้วยมือทั้งสองข้างเทพลังทั้งหมดความโกรธทั้งหมดและความเคียดแค้นทั้งหมดลงไป พลังดั้งเดิมผสานเร่งเวลาฟัน แสงห้าสีได้แก่สีทองสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงและสีเหลืองส่องประกายระยิบระยับยิ่งกว่าที่เคยพวกมันไม่ใช่แค่พลังดาบธรรมดาอีกต่อไปแต่ได้แปรเปลี่ยนเป็นกฎพื้นฐานทั้งห้าที่ควบแน่นจนสุดขั้วซึ่งพันรอบดาบสังหารมังกร ในเวลาเดียวกันเวลาที่อยู่รอบๆดาบก็ถูกเร่งอย่างรวดเร็วทำให้ความเร็วของดาบนี้เกินขีดจำกัดของความคิด ลำแสงที่ดูเหมือนถือกำเนิดขึ้นในยามรุ่งอรุณแห่งการสร้างสรรค์ได้พุ่งออกมาจากกรงที่ถูกขังไว้ ด้วยความมุ่งมั่นอย่างไม่ลดละที่จะทำลายล้างและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างพวกเขาท้าทายสวรรค์และฟันมือปีศาจที่กดทับหัวพวกเขาไว้อย่างรุนแรง นี่คือการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดที่เฉินผิงสามารถทำได้ในตอนนี้ มันรวมเอาความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับต้นกำเนิดกับข้อมูลเชิงลึกล่าสุดของเขาเกี่ยวกับกฎของเวลาไว้ด้วยกัน ฮะผู้กลืนวิญญาณซึ่งไร้ความรู้สึกมาตลอดในที่สุดก็ได้ร้องอุทานออกมาเบาๆพลังของกฎหมายที่บรรจุอยู่ในดาบของเฉินผิงและความตายของเขาจะทำให้ตัวเขาเองก็ประหลาดใจเช่นกัน บูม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 การปะทะกันครั้งนี้ไม่ได้เป็นความพ่ายแพ้แบบเงียบๆอีกต่อไป แสงดาบหลากสีและมือปีศาจสีดำสนิทปะทะกันอย่างรุนแรง ราวกับดาวสองดวงปะทะกันพายุพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวที่ไม่อาจบรรยายได้ปะทุขึ้นในทันที แครกบูม วิหารสวรรค์ยมราชที่ทรุดโทรมอยู่แล้วไม่อาจต้านทานแรงสั่นสะเทือนอันรุนแรงนี้ได้อีกต่อไปมันส่งเสียงร้องโหยหวนโดมระเบิดออกอย่างย่อยยับและกำแพงทั้งสี่ก็พังทลายลงราวกับปราสาททราย เศษหินและไม้หักจำนวนนับไม่ถ้วนถูกพายุพลังงานพัดขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนจะสลายเป็นผงทันที แสงที่ทำให้ตาพร่าทำให้ทุกคนตาพร่าไปชั่วคราวและเสียงคำรามที่ดังสนั่นทำให้พวกเขาสูญเสียการได้ยิน มีเพียงคลื่นกระแทกอันทำลายล้างที่แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับคลื่นแห่งความตาย เหล่าศิษย์ของนิกายสวรรค์ยามาต่างกระจัดกระจายด้วยความหวาดกลัว แต่ความเร็วของพวกเขานั้นช้ากว่าความเร็วที่คลื่นกระแทกแผ่กระจายออกไปมาก ผู้คนนับไม่ถ้วนถูกคลื่นกระแทกอันทรงพลังพัดพาไปท่ามกลางเสียงกรีดร้องและกลายเป็นเถ้าถ่านในทันที ประตูภูเขาของนิกายสวรรค์ยมราชทั้งหมดราวกับถูกเหยียบย่ำโดยเท้ายักษ์ศาลาแอลลานกว้างพังทลายลงเป็นบริเวณกว้างภูเขาแตกร้าวแผ่นดินถล่มราวกับวันสิ้นโลกมาถึงแล้ว บทที่ 5681 ให้โอกาสคุณ เมื่อแสงและควันจางลงเล็กน้อยและทุกคนแทบจะมองเห็นฉากที่อยู่ตรงกลางสนามรบไม่ได้ทุกคนก็อ้าปากค้างด้วยความสยองขวัญหัวใจจมดิ่งลงสู่ความสิ้นหวัง มือปีศาจอันใหญ่โตนั้นยังคงมีอยู่ แม้ว่ามันจะกลายเป็นภาพลวงตาไปบ้างแต่รอยแตกร้าวลึกๆก็ถูกผ่าออกที่ฝ่ามือของเฉินผิงด้วยดาบอันไร้คู่ของเขาซึ่งพลังงานปีศาจจำนวนนับไม่ถ้วนสลายไปแต่มันก็ไม่ได้สลายไปจนหมด ในทางกลับกันเฉินผิงคุกเข่าลงข้างหนึ่งที่ก้นหลุมลึกขนาดใหญ่ที่เขาเคยยืนอยู่ เสื้อผ้าของเขาขาดวิ่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยปกคลุมไปด้วยบาดแผลไขว้กันบางแผลลึกจนมองเห็นกระดูกเขาดูเหมือนเศษกระเบื้องเคลือบที่แตกหักและถูกประกอบกลับคืนมาเลือดที่ไหลรินนั้นแทบจะเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นร่างที่เปื้อนเลือด ดาบสังหารมังกรถูกปักลงบนพื้นข้างๆเขาแสงของมันรีลงและเสียงคำรามของมังกรก็เบามากจนแทบไม่ได้ยิน เขาไอออกมาเป็นเลือดจำนวนมากไอแต่ละครั้งมีเศษอวัยวะภายในปนออกมาลมหายใจของเขาอ่อนแรงมากเห็นได้ชัดว่าใกล้จะตาย เขาทุ่มสุดตัวแม้กระทั่งปล่อยการโจมตีที่รุนแรงที่สุดออกไปเกินขีดจำกัดปกติของเขาแต่การโจมตีธรรมดาของผู้กลืนวิญญาณก็ทำได้แค่หวุดหวิดเท่านั้นไม่สามารถเอาชนะเขาได้โดยสมบูรณ์ ช่องว่างระหว่างพลังมันกว้างเกินไปกว้างจนน่าสิ้นหวัง ผู้กลืนวิญญาณมองไปที่เฉินผิงซึ่งแทบจะยึดเกาะอยู่ในหลุมลึกและความประหลาดใจแอร์วบหนึ่งก็ฉายแอร์วบผ่านดวงตาของเขาแต่ก็ถูกแทนที่ด้วยความเย็นชาที่ลึกซึ้งกว่าอย่างรวดเร็ว เจ้าเป็นคนแรกในดินแดนอมตะมนุษย์ที่รอดจากการโจมตีเพียงครั้งเดียวจากฝ่ามือของข้าน่าเสียดายที่เรื่องจบลงเพียงเท่านี้ ทันทีที่เขาพูดจบมือปีศาจที่ลอยอยู่ในอากาศแม้จะดูลวงตาแต่ก็ยังคงส่งรังสีอันน่าสะพรึงกลัวออกมาและค่อยๆกดลงมาอีกครั้ง ครั้งนี้ความเร็วไม่เร็วเลยแต่กลับมีเจตนาเล่นๆเหมือนแมวไล่หนูตั้งใจจะกวาดล้างเฉินผิงและหลุมลึกที่เขาอยู่ให้หมดไปจากโลกนี้ณขอบหลุมลึกหลิวเสโวพยายามเงยหน้าขึ้นมองร่างที่เปื้อนเลือดที่ก้นหลุมน้ำตาที่ปนเลือดพร่ามัวจนมองอะไรไม่เห็นเธอคร่ำครวญอย่างเงียบงัน เยี่ยนหนานเทียนถูกฝังอยู่ในกำแพงเขาขยับนิ้วเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่มีแรงแม้แต่จะยกแขนขึ้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความสิ้นหวังอย่างไม่สิ้นสุด ศิษย์ที่รอดชีวิตทั้งหมดของนิกายสวรรค์ยามาจ้องมองไปที่มือปีศาจที่ค่อยๆลงมาด้วยใบหน้าซีดเผือด เมื่อมองดูร่างที่อยู่ในหลุมลึกซึ่งดูเหมือนจะถูกกำหนดให้ถูกทำลายความหนาวเย็นและความกลัวที่ไม่อาจต้านทานได้เหมือนกับงูพิษเย็นๆพันรอบหัวใจของทุกคนและหายใจไม่ออก มันจบแล้วมันจบสิ้นแล้วแม้แต่คุณเฉินก็ยังแพ้ใครอีกล่ะที่จะสามารถช่วยพวกเขาได้ ความสิ้นหวังเหมือนความมืดมิดที่ลึกที่สุดกลืนกินแสงแห่งความหวังทั้งหมด คุณเฉินรีบตะโกนเรียกคนที่อยู่ข้างหลังคุณเร็วเข้าไม่งั้นพวกเราจะตายกันหมด หอยาหนานเทียนซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสมองไปที่เฉินผิงและพูดว่า เมื่อได้ยินคำพูดของหอยาหนานเทียนสายตาของทุกคนก็จับจ้องไปที่เฉินผิงเพราะพวกเขารู้ว่าการเอาชีวิตรอดของพวกเขาตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าเฉินผิงจะสามารถหาความช่วยเหลือได้หรือไม่ 55ฉันจะให้โอกาสเธอค้นหาคนที่อยู่ข้างหลังเธอ ผู้กลืนวิญญาณกล่าวด้วยความดูถูกอย่างที่สุด เฉินผิงลุกขึ้นอย่างช้าๆหยิบจี้หยกที่สนอจื้อหอยานมอบให้เขาออกมาจากนั้นก็บดขยี้มันอย่างแรง จี้หยกธรรมดาธรรมดากลายเป็นผงในมือของเฉินผิงมีเศษเล็กเศษน้อยหลุดออกจากนิ้วของเขาราวกับเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพังทลายของความหวังสุดท้ายของเขา เวลาเหมือนจะหยุดนิ่งไปชั่วขณะมีเพียงมือปีศาจที่ครอบงำซึ่งยังคงมีเจตนาที่จะตายที่ไม่อาจต้านทานได้กดลงบนเฉินผิงในหลุมลึกอย่างช้าๆรอยยิ้มเยาะที่มุมปากของผู้กลืนวิญญาณเริ่มเด่นชัดขึ้นเขาเหมือนจะเห็นเฉินผิงถูกบดจนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้ว อย่างไรก็ตามขณะที่มือชั่วร้ายกำลังจะสัมผัสผมของเฉินผิง บัสเสียงหนึ่งหนึ่งประหลาดไม่ได้มาจากสนามรบแต่มาจากส่วนลึกของความว่างเปล่าราวกับว่ากฎเกณฑ์ของโลกทั้งใบถูกกระตุ้นอย่างอ่อนโยน บทที่ 5682 ตัวที่ดีมาถึงแล้ว ทันใดนั้นรัศมีอันไม่อาจบรรยายได้ก็ปรากฏขึ้นโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า เมื่อมองดูครั้งแรกออร่านี้ดูไม่โดดเด่นหรือทรงพลังเป็นพิเศษแม้แต่ความขี้เกียจและความไม่แยแสก็ยังแฝงอยู่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากพลังปีศาจที่ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างของผู้กลืนกินวิญญาณ แต่การปรากฏของมันนั้นช่างกระทันหันและเป็นธรรมชาติราวกับว่ามันถูกกำหนดให้มีอยู่ตรงนั้นราวกับว่ามันเคยปรากฏอยู่ทุกมุมของโลกนี้มาตลอดเพียงเพื่อจะได้รับการสังเกตเห็นในขณะนี้ บนท้องฟ้าก้อนเมฆที่ปั่นป่วนและอาฆาตแค้นนั้นดูคล้ายกับริ้วคลื่นที่แผ่ขยายไปบนผิวน้ำหลังจากที่มีการโยนก้อนกรวดลงไป ลมหอนก็สงบลงอย่างกระทันหันราวกับถูกกดลงเบาๆด้วยมือที่มองไม่เห็น ร่างที่แก่ชราเล็กน้อยปรากฏอย่างเงียบๆที่ขอบหลุมซึ่งเฉินผิงอยู่ยืนอยู่ตรงหน้าของหลิวเสโว ผู้มาใหม่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาแม้จะดูเก่าๆบ้างผมของเขายุ่งเหยิงอย่างไม่ใส่ใจใครจะไปได้นอกจากสนอจื้อหอยานกันเล่า รูปลักษณ์ของเขาไม่ได้ทะลุผ่านอวกาศหรือสร้างปรากฏการณ์สะเทือนโลกใดได้เลยแต่เป็นเพียงราวกับว่ามีคนเดินผ่านไปมาโดยบังเอิญเท่านั้น แต่การปรากฏตัวที่ดูเหมือนธรรมดานี้ทำให้ฝ่ามือปีศาจปกคลุมสวรรค์ซึ่งทรงพลังมากพอที่จะบดขยี้แม้กระทั่งจุดสูงสุดของอาณาจักรสวรรค์อมตะแข็งตัวอยู่กลางอากาศไม่สามารถตกลงมาได้แม้แต่นิ้วเดียว ราวกับว่ามีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นระหว่างพื้นที่ระหว่างอสูรร้ายกับหลุมลึก เป็นครั้งแรกที่ความเยาะเย้ยและความเฉื่อยชาบนใบหน้าของผู้กลืนวิญญาณหายไปโดยสิ้นเชิงแทนที่ด้วยความเคร่งขรึมและการตรวจสอบอย่างเข้มงวด เขาหรี่ตาลงจ้องมองสนอจื้อเยียนที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันเขาสัมผัสได้ถึงรัศมีที่ลึกซึ้งและลึกซึ้งเกินจะหยั่งถึงจากชายอีกคนในที่สุดก็มีคนหน้าตาดีคนหนึ่งมาถึงแล้วผู้กลืนวิญญาณพูดอย่างช้าๆด้วยน้ำเสียงที่ต่ำและเย็นชา สนอจื้อหอยานไม่สนใจเขาทันทีเขามองลงไปที่เฉินผิงที่ตัวเปื้อนเลือดแทบหายใจไม่ออกในหลุมลึกแต่ก็ยังยืนตัวตรงได้แววตาแห่งการยอมรับฉายวาบขึ้นในดวงตาของเขา จากนั้นเขาก็ย่อตัวลงตรวจดูบาดแผลของหลิวเสโว่ขมวดคิ้วเล็กน้อยและแตะหน้าผากของเธอเบาๆด้วยนิ้วสองนิ้ว พลังงานที่อ่อนโยนสงบสุขและสำคัญอย่างเหลือเชื่อไหลเข้าสู่ร่างกายของหลิวเอ็กปกป้องเส้นลมปราณหัวใจของเธออย่างรวดเร็วทำให้พลังงานที่สลายไปของเธอคงที่และเริ่มซ่อมแซมเส้นลมปราณที่ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงของเธออย่างช้าๆใบหน้าซีดเซียวของหลิวเสโว่ที่เดิมทีดูราวกับความตายกลับคืนสู่สีจางๆในที่สุดเธอก็ลืมตาขึ้นอย่างยากลำบากและมองเห็นสนอจื้อหอยานดวงตาของเธอเผยให้เห็นทั้งความประหลาดใจและความโล่งใจ ผู้อาวุโสเธอเรียกออกมาอย่างอ่อนแรง สนอจื้อหอยานโบกมือเป็นสัญญาณไม่ให้พูดอะไร จากนั้นเขาก็ค่อยๆยืนขึ้นสายตาของเขาจับจ้องไปที่ยาลูโอเทียนซองที่ถูกทำลายล้างซึ่งดูคล้ายกับซากปรักหักพังหลังหายนะก่อนที่จะไปหยุดที่โซดิเวอร์ในที่สุดซึ่งรัศมีปีศาจของเขาพุ่งสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า จีวุ่นวายจริงๆเลย สนอจื้อหอยานเอามือแค่หูเขาน้ำเสียงของเขาดูขี้เกียจฉันถามว่าการรังแกเด็กมันสนุกไหม ดวงตาของผู้กลืนวิญญาณเย็นชาเจ้าเป็นใครทำไมเจ้าถึงเข้ามายุ่งเรื่องของข้าฉัน สนอจื้อหอยานชี้ไปที่จมูกของเขายิ้มกว้างเผยให้เห็นฟันขาวคู่หนึ่งแค่คนเดินผ่านไปผ่านมาแต่คุณไปยุ่งกับคุณเฉินเรื่องนี้จึงปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้ ขณะที่เขาพูดอยู่นั้นสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่เฉินผิงอีกครั้งแล้วถามด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าคุณเฉินท่านออกมาจากซากปรักหักพังของภูเขาเทียนเหมินแล้วเป็นอย่างไรบ้างได้อะไรมาบ้าง ในหลุมลึกเฉินผิงเห็นสนอจื้อเหยียนปรากฏตัวขึ้น และความหนักอึ้งในใจก็หายไปในที่สุด เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกไอออกมาเป็นเลือดอีกคำหนึ่งแต่ก็ยังพยายามพูด ผู้อาวุโส เราได้เห็นวิญญาณที่เหลืออยู่ของประมุขนิกายเทียนเหมินคนสุดท้ายแล้ว และคุณหลิว ได้รับมรดกดั้งเดิมของเทียนเหมิน โอ เซนอจื้อหอยานยกคิ้วขึ้นดวงตาฉายแววประหลาดใจและหวนคิดถึง ก่อนจะเปลี่ยนเป็นโล่งใจ มรดกแห่งประตูสวรรค์ ในที่สุดก็พบผู้สืบทอดแล้วดีๆมาก